เมนูงดเนื้อสัตว์มาอีกแล้วจ้า วันนี้ก็มีเมนูใหม่มานำเสนออีกแล้ว ใครชอบกินซุปมิโซะบ้างจ้า คลิปนี้ก็จะเอาซุปมิโซะหลายๆแบบมาให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันนะจ๊ะ กดสั่งในตะกร้าได้เลย ซุปมิโซะธรรมดาธรรมดาเพื่อนๆก็คงจะเคยกินกันแล้วใช่ไหม วันนี้เราก็จะมาดัดแปลงให้เป็นเมนู ไม่มีเนื้อสัตว์สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์กัน ง่ายๆก็แค่มีเส้นอูด้งและก็ซุปมิโซะส่วนเครื่องเคียงอื่นๆก็ตามที่เพื่อนๆหาได้เลยจ้า เมนูนี้ก็ง่ายมากๆ แค่ตั้งน้ำร้อนใส่ซุปมิโซะที่เป็นก้อนหรือเป็นผงลงไปแล้วก็ตามด้วย ผักแล้วก็เส้นอูด้งตบท้ายด้วยสาหร่ายและก็ไข่แค่นี้ก็กินได้แล้วง่ายๆมากๆประหยัดเวลาสุดๆ แถมยังอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะจ๊ะ ของเราก็อาจจะดูอืดๆหน่อยเนื่องจากว่าเส้นมันเหลือแล้วก็ใส่หมดเลย แล้วทีนี้มันก็เลยเยอะมากๆเลยจ้า เต็มหม้อไปเลย แต่จะบอกว่าเส้นอูด้งกับซุปมิโซะนี่เข้ากันมากๆ เส้นหนึบๆบวกกับซุปมิโซะเค็มๆคืออร่อยมากๆเหมือนไปกิน อูด้งที่ร้านเลย ถ้าได้หมูชาชูสักแผ่นสองแผ่นนี่คือเหมือนต้นตำรับมาเองเลย ใครอยากลองเมนูพิสดารเอ้ยเมนูเด็ดก็กดสั่งในตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ เอามาลงไว้ให้แล้ว ขอตัวไปโซยก่อนนะ แบบว่ามันร้อนจนปากแทบพัง ใครเพิ่งผ่านเข้ามาก็ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกการสั่งซื้อทุกการติดตาม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ช่องนี้มีแต่ของดี